เอาจับดัก
ไปนี่ไป
เอาพ่อถอยไปอีกปะ
ถอย
เอาขึ้นอีกก่อน
ตามโจ้นี่รถ
มันไม่ไปนานนะ
เล็กพ่อหน่อยมาหน่อย เอานิ้วรับตู้ โอ้ขา
ครับ สูง 170 ครับ แม่ก็ 171 กันนะ
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
โอ้ย อย่าทำเล่นสิ
เอามากินเป็นโฆษณาอย่างฮะ ตัดออก
ลุงไทยดู มันเริ่มมันเสียหน้าด้วย มันดังแน่งาน ดังแน่งานเลยนะ
เบิ่งครับ สูง 170 ครับ เออ ไม่ครับ 170 พอดีครับ
ไม่ที่ทันตาเลย
เลี้ยวไปแค่นึงเหลือตั้งไง
ยับรถนะต้อ ยับไปก่อน ต้อ ยับไปก่อน
มาทางที่เนี่ย ย่างก็แรงเนี่ย ไม่แล้วเหรอ เลี้ยวซ้ายคิดสั้นเดี๋ยวเลี้ยว ไม่ตัดออกมาเริ่มมา 5 บาท ตัดคลิปออกเขาให้เงิน 20 บาท เบิ่งครับ เบิ่ง
ไม่ จะมาพอดีดินี่ ใส่เบิดต้นน่ะ
เดี๋ยวเขาเดินหน้าไป ข้างล่างเขาเดินหน้าไป บอกไปอีกหน่อย
มาอีกหน่อยดู
นี่
ตามแล้ว
โอ้โห อุ้ย ไหลไปไกลเลยเนาะ
เฮ้ย น้าหมูเด็กน้อยเขาเตะบอลนั่นเลยเฮ้ย
หน้าร้อนเด้อ
เดี๋ยว น้าหมูเตะบอลนั่นเลย เขาไปเตะบอลวะ
เสื้อไป
เสื้อมาแต่ไหน
เตะบอล
สั่งตัวละ 50 บาทนึงเนี่ย
บ่
ให้ทำงานก็สนุก
สีดำอ่ะ สีดำ สีเทา
เฮ้ย พ่อขอเบิ่งนะ
ใส่เฮ็ดงานดีเด้อเนี่ย
สีเทานะชาน
มันน้อยนิ่ม เอาเบอร์ L อันนี้มันเบอร์ M เนี่ย
พอดี
เอาไปให้มันนอน
เออ นิวก็ใส่บ่ได้ดอกนี่มันน้อย
มันคือใหญ่อยู่
ฮะ ยังหัวกระสั่งมา เจ้าใส่ได้บ่
ได้
เอาแม่
ยังสั่งมาจากถั่ว
ของมึงก็ของไอ้นิวพอสั่งเบอร์ L แล้ว
บ่
ตัวละ 101 บาท
เอาอย่าบอกนะว่าหัก
บ่ละ
สร้างส้นก่อน
ว่าสร้างส้นกัน
สั่งในเพจบ่
เอาไว้ไฟตัวเนี่ย
จักอยู่โรงงานเขาสั่ง
อ๋อ อ๋อ สั่งอยู่โรงงาน
บ่ทันได้แค่เด้อ เดี๋ยว
ซอยอยู่ในนี่เด้อ เดี๋ยวสั่งมาให้ดอกยกทีมเลย 50 บาท
เอาเขียนไว้เอาที่
ตัวละ 50 บาทก็พอสั่งอยู่
เนาะ ยามเฮาเฮ็ดงานหน้าฮ้อนน่ะหนุ่ม มันมื่นดี
ไอ้สอนก่อนสีนี้เด้อน่ะ
นะ
สีเขียวบ่
สีเขียวบ่
สีเขียวสองตัว
เออ
มือ
อันไหนสั่งยัง
เอาแบบเดียวกันพร้อมกระเป๋า
โย่
ขอที่แท็กทีมกับผัว
เสียทีม เสียทีม
มื้อใดใส่มานำกันจะนัดกัน
เนี่ยเขาเสียสิเลย
ไอ้เวน มื้อใดใส่มาจะนัดกันใส่นะสมตา
เอาใส่คือกัน
อย่าลืมนะ ให้ใส่สีเดียวกัน
กระท่อนใหญ่ๆ พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
กินมื้อเนี่ยเนาะ บ่กินตุเปาอ่ะ บ่กินป้อนนะ โอ้ย กับปากผมเลย พูดใส่แล้วนะ โอ้ย ลง
หนึ่ง สอง
เฮ้ย
โอ้ ได้สล็อตนี่แห้งไหล ไปเดินไป
บอกให้เดินหน้าจักหน่อยทั้งวัน
เพื่อไทย
พักได้ พัก พัก มันยัง มันเงินกู้